สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องคำสรรพนามตอนที่ 2 ค่ะ ซึ่งเป็นตอนที่ต่อจากคำสรรพนามตอนที่ 1 คลิปที่ผ่านมานะคะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาทบทวนความหมายของคำสรรพนามกันก่อนนะคะคำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามชนิดต่างๆ เพื่อไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีกครั้งคำสรรพนามแบ่งออกเป็น 6 ชนิดนะคะ เรามาดูชนิดของคำสรรพนามกันนะคะ ว่ามีชนิดไหนบ้าง 1. สรรพนามแทนบุคคล หรือบุรุษสรรพนาม 2. สรรพนามแทนคำถาม หรือปุจฉาสรรพนาม 3. สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ หรือวิภาคสรรพนาม 4. สรรพนามบอกความไม่เจาะจง หรืออนิยมสรรพนาม 5. สรรพนามบอกความชี้เฉพาะ หรือนิยมสรรพนาม 6. สรรพนามเชื่อมประโยค หรือประพันธสรรพนามคำสรรพนามชนิดที่ 1 นะคะ บุรุษสรรพนาม และชนิดที่ 2 ปุจฉาสรรพนาม เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วเด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนคำสรรพนามชนิดที่ 3 คือ วิภาคสรรพนาม และชนิดที่ 4 คืออนิยมสรรพนามค่ะ ส่วนชนิดที่ 5 นะคะ นิยมสรรพนาม และชนิดที่ 6 ประพันธสรรพนาม เราจะเรียนคลิปหน้านะคะเรามาดูสรรพนามบอกความชี้ซ้ำหรือวิภาคสรรพนามกันนะคะ คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้า เมื่อต้องการกล่าวซ้ำ โดยที่ไม่ต้องกล่าวนามนั้นซ้ำอีก และเพื่อแสดงความหมายแยกออกเป็นส่วนๆ ได้แก่คำว่า ต่าง บ้าง กัน เด็กๆอย่าลืมนะคะ สรรพนามบอกความชี้ซ้ำหรือวิภาคสรรพนามมีแค่ 3 คำนี้เท่านั้นนะคะ คือคำว่า ต่าง บ้าง กัน เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้สรรพนามบอกความชี้ซ้ำกันนะคะ นักเรียนคุยกัน กันนะคะ แทนนักเรียน นักเรียนบ้างก็ดื่มนม บ้างก็เล่นของเล่น บ้างนะคะ แทนการแบ่งกลุ่มของนักเรียน และประโยคสุดท้ายค่ะ เด็กๆต่างเข้าแถวรอซื้ออาหาร ต่างนะคะ แทนการรวมพวกของเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูสรรพนามบอกความไม่เจาะจงหรืออนิยมสรรพนามกันนะคะ คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามกล่าวถึงโดยไม่ได้เจาะจงหรือไม่ต้องการคำตอบได้แก่คำว่าใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด บางครั้งก็เป็นคำซ้ำๆเช่นใครใคร อะไรอะไร ไหนไหน คำสรรพนามบอกความไม่เจาะจงนะคะจะอยู่ในประโยคบอกเล่าเท่านั้นนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะสรรพนามบอกความไม่เจาะจงจะอยู่ในประโยคบอกเล่าเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้สรรพนามบอกความไม่เจาะจงกันค่ะ ใครต้องการพูดก็เชิญพูดได้ คำว่าใครนะคะเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจง อะไรอะไรฉันก็ทำได้ทั้งนั้นคำว่าอะไรอะไรนะคะเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจงค่ะ เด็กที่ไหนไหนก็น่ารักหมด คำว่าไหนไหนนะคะเป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจงนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะว่าความรู้ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ยให้นักเรียนจำแนกคำสรรพนามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง สรรพนามบอกความชี้ซ้ำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด6ข้อนะคะ6ประโยคให้นักเรียนอ่านประโยคนะคะแล้วจำแนกว่าเป็นคำสรรพนามชนิดไหน เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อที่1นุ่มกับนิ่มไปเที่ยวกัน ประโยคนี้เป็นคำสรรพนามชนิดไหนคะ เป็น สรรพนามบอกความชี้ซ้ำเก่งมากๆเลยค่ะในประโยคนี้นะคะคำไหนคะที่ทำให้เด็กๆรู้ว่าเป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ คือคำว่า กันถูกต้องค่ะเด็กๆต่อมาค่ะประโยคที่2ใครๆก็ไม่รักผม เป็นคำสรรพนามชนิดไหนคะ เป็น สรรพนามบอกความไม่เจาะจงเก่งมากๆเลยค่ะในประโยคนี้มีคำไหนคะที่เป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจง คือคำว่า ใครใครถูกต้องค่ะเด็กๆต่อมานะคะข้อที่3ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง เป็นคำสรรพนามชนิดไหนคะ เป็น สรรพนามบอกความไม่เจาะจง เก่งมากๆเลยค่ะ ในประโยคนี้มีคำไหนคะ ที่เป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจง คือคำว่า ใดๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ประโยคที่ 4 นักเรียนบ้างก็เล่น บ้างก็เรียน เป็นคำสรรพนามชนิดไหนคะ เป็น สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ เก่งมากๆเลยค่ะ ในประโยคนี้มีคำไหนคะ ที่เป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ คือคำว่า บ้าง ถูกต้องค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ ข้อที่ 5 อะไรอะไรฉันก็กินได้ เป็นคำสรรพนามชนิดไหนคะ เป็น สรรพนามบอกความไม่เจาะจง เก่งมากๆเลยค่ะ มีคำไหนคะ ที่เป็นสรรพนามบอกความไม่เจาะจง คือคำว่า อะไรอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ ข้อที่ 6 นักเรียนห้องนั้นต่างแย่งกันตอบคำถาม เป็นสรรพนามชนิดไหนคะ เป็น สรรพนามบอกความชี้ซ้ำ เก่งมากๆเลยค่ะ มีคำไหนคะที่เป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ คือคำว่า ต่าง ถูกต้องค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลย แบบฝึกหัดทั้ง 6 ข้อนี้เด็กๆตอบถูกทุกคนใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำสรรพนามต่อไปนี้อย่างละ 3 ประโยค เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ คุณครูยกคำมา 1 คำคือคำว่าใครๆ ให้นักเรียนนำคำนี้มาแต่งประโยค ได้ประโยคว่าใครๆก็เคยกินบะหมี่ด้วยกันทั้งนั้น เรามาดูสรรพนามบอกความชี้ซ้ำนะคะ ให้นักเรียนแต่งมา 3 ประโยค แล้วก็สรรพนามบอกความไม่เจาะจง ให้เด็กๆแต่งมา 3 ประโยคนะคะ ทำใส่ในสมุดนะคะ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งไลน์ส่วนตัวมาให้ครูนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ